คุณเห็นแว่นที่ผมใส่อยู่ไหม มันอาจจะไม่ได้ดีกับทุกค่าสายตานะ คุณอาจจะชอบแว่นแบบนี้หรือแบบใดก็แล้วแต่แต่คุณควรจะถามร้านแว่น ช่างแว่นว่าแว่นของคุณที่คุณเลือกเนี่ยเหมาะกับค่าสายตาของคุณไหมผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมแว่นตัวนี้มันถึง
ใช่ใช่
อาจจะไม่ได้เหมาะกับบางเคส
เดสก์ท็อปเพราะ
แว่นตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับคนที่ค่าสายตาไม่เยอะ
ผมนั่งทำงาน
เช่นเป็นสั้นนิดๆอย่างเงี้ยสั้นสักไม่เกิน200อาจจะมีปัญหา 2 มันไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายตาบวกแทบจะทุกเคสเลยด้วยซ้ำ
แล้วเวลาผมนั่งดูจอ
ทุกเคสเลย 3 มันไม่เหมาะกับคนที่หน้าเล็ก
บางทีพัก มันก็ปวดตา
แล้วคุณพยายามจะเลือกแว่นใหญ่ไม่เหมาะ ทีนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่า3เรื่องนี้มันไม่เหมาะเนี่ยเพราะอะไร อย่างแรกเนี่ยแว่นตัวนี้มันเป็นแว่นประเภทที่แบบ
ขอขีดเส้นด้วยนะหลวงพ่อ
มันเอา เหล็กของตัวแว่นน่ะ ยัดเข้าไปอยู่ในร่องของตัวเลนส์เพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องมีความหนาพอควรที่เราสามารถที่จะยัดเลนส์ไปได้ใช่ไหมถ้าเบอร์ลบมันน้อยเนี่ยมันไม่พอยัด มันไม่พอนั่นเอง 2 ถ้าคุณค่าสายตาเยอะ เลนส์มันจะหนามากๆในแว่นประเภทแบบนี้นะอันนี้ก็ต้องมาซีเรียสว่าเฮ้ยค่าสายตาเราเยอะไหมเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ถาม ช่างแว่นหรือร้านที่คุณไปซื้อมานั่นแหละ 3 คือค่าสายตาบวกทุกกรณีคือค่าสายตาบวกอะตรงบริเวณปลายสุดของมันมันจะมีความบางเป็นใบมีดเนาะทีเนี้ยความบางของมันเนี่ยมันไม่พอที่คุณจะ ยัดลิ่มแบบเนี้ยเข้าไปได้ พอมันไม่สามารถยัดเข้าไปได้เนี่ย สิ่งที่มันต้องทำก็คือ ต้องทำให้มันหนากว่าเดิมค่ะ เวลาคุณสั่งเลนส์ก็เลยต้องไปเสียตังค์สั่งเลนส์พิเศษเพื่อจะให้มันหนากว่าเดิม จ่ายตังค์แพงขึ้นและได้เลนส์ที่หนากว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นบวกค่าสายตาเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจำเป็นที่ต้องมีความหนามากขึ้นเนาะเพื่อให้มันพอที่จะเอาเหล็กเข้าไปยัดได้เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมแว่นประเภทแบบนี้ ที่มีเหล็กเนี่ยยัดเข้าไปอยู่ในร่องของ ตัวแว่นกรอบแว่นมันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยดีกับบางค่าสายตาแต่กรณี ที่เป็นแบบเอ็นเซาะแบบนี้ล่ะ อันนี้เป็นยางเซาะนะยางเซาะเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงภัยน้อยกว่าที่เป็นโลหะยัดเข้าไปเพราะว่า โลหะที่ยัดเข้าไปเนี่ยมันมีความแข็งกระด้างมากกว่าแต่ว่าที่เป็นเอ็นเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าแล้วก็ <coughs> มันบากกรอบยากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิด